สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์เนาะ เฮาสองแม่ลูกก็พากันหอบเครื่องเมือบ้านคือเก่า เมือนอนบ้านนาห้อยปังพู้นละพี่น้องเนาะ สบายดีป้าลุงนะลูกหล่ะ
สบายดีป้าลุง
<laughs> เว้าดังๆ ติลูกหล่ะ
สบายดีป้าลุง
อยากนอนบ่ หึ พากันหอบกระเป๋า หอบเครื่องเบิ่งแหน่พุ้น ขาตั้งกล้องอิหยัง จักคันได้เมือบ้านจักอิหยังอีหยา เต็มรถ ขามาแฮงกะเต็ม ขนมา เดี๋ยวเมือบ้านพู้นละเนาะพี่น้อง ว่าสิได้เฮ็ดหยังมื้อนี้ เฮาก็เตรียมเครื่องฝากให้ย่าไปไทยแล้ว บ่มีแนวเฮ็ดก็เลยเมือ แต่กี้ว่ามื้ออื่นเช้าจั่งสิเมือ ผัด โอ้ เพื่อสิได้เมือผัดสวย มื้ออื่นก็เลยเมือมื้อนี้วะ ปะ ไปเบิ่งกันว่าสิได้เฮ็ดหยังมื้อนี้ เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว มาแล้ว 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 บักกะป๋อมบ่ลอยตัวนี้ฮะ มาแล้วค่ะ <laughs> มันย้าน เดี๋ยวมาดู ใส่ คือกันอยู่คนกับหมานะ ใส่ อุ้ย เป็นตาแพงคือกันเลย <laughs> คนกับหมาเป็นตาแพงคือกันเลย ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเนาะ ทางก็ฮอด มาเบิ่งหมาน้อยเพิ่นซะก่อน ว่าจะเอาไปมาจักโต ไปเบิดแล้วบ่ เหลือสี่โต
เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่
เหลือสี่ เหลือหมาเอื้อยเปิ้น เอาบักนั้นมันคือเห่าเป็นแท้ลอย บักกะป๋อมบ่ตัวน่ะ คืออ้วนแท้
นี่บักกะป๋อม
ตัวนี้บ่บักกะป๋อม อันนี้บ่กะป๋อมนะฮะ อันนี้บ่กะป๋อมนะฮะ กะป๋อม กะป๋อม
กะป๋อมมันกัดอันนี้เลย
กะป๋อม กะป๋อม กะป๋อมหน่อย กะป๋อมหน่อย
อีตูน
น่าใส่แล้วมาดูหน้าคนกับหน้าหมา <laughs> โอ้ย คือกันเลยลอย คือกันเลย <laughs> มันแนมเบิ่งหน้าไอ้ลอย <laughs> พวกไปเล่นอยู่เปพุ้นลูกพุ้น มาเด้อ มาเด้อเด็กๆ มาเด้อ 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 เออ เอาให้มันกินดู มันสิกินอยู่ มาเด้อเด็กๆ เร็วๆ มันอิ่มแล้วลูกหล่ะ มันให้ก็กินอิ่ม
ตัวนี้ละ
ตัวใดมันก็อิ่มแล้ว โอ๊ย แพงเด้ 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 <laughs> หมาเกม
ตั้งชื่อมันว่าอีชาบู
ซาบูอีกแหละ ปีแล้วนี่ก็ซาบู อุ้ย มา มาเร็วเลย มาเร็ว เลย มันไปในลอยไปแล้วลูก มาพี้ มาพี้ มาพี้เร็ว เอามาไล่จ้องกระโปรงอีหล่ะ คืออ้วนแท้ ฮะ ตัวนี้คืออ้วนแท้ ฮะ เด้ลอย อีดำมันก็อ้วนแล้วลอย ใส่เอามา ใส่ ใส่ เบิ่ง เบิ่ง อุ้มเบิ่งดู
โคตรหนักเลยตัวนี้นะ
อุ้มเบิ่งดู อุ้มเบิ่งดู
ตัวนี้โคตรหนัก
อุ้มเบิ่ง ใส่ ใส่ <laughs> ใส่หน้ามัน เอาหน้ามันมาเบิ่งดู <laughs> มันอยากให้ลอยอุ้มนะคะ มันอยากให้เอื้อยอุ้ม ตัวนี้ก็ตัวแม่ ตัวนี้ตัวแม่ ปิ๊บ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  <laughs> เป็นบ้าเล่นนำหมาน้อยพี่น้อง เอ้า หยอกหมา หมาเลียปากเด้อ ลงลูกละ เปื้อน เฮ็ดหยังวะ แม่ใหญ่ก็บ่อยู่ พู้นซ้ำสิอุ้ม แม่ใหญ่ก็บ่อยู่ เฮ็ดหยังวะ ไปต่อยมะกอกปะ อยู่ท่ง ไปเบิ่งหมากหุ่งสุกเลย มื้อนั้นอีแม่เฮ็ดหมากหุ่งสุก ไปอยู่ แล้วบ่าวก็บ่ได้อยู่เฮือนใด ปะ
อุ้ย มันอยากให้ได้อุ้ม
สิอุ้มไหวบ่ เทื่อละสามละสี่เฮ้ยเนาะ <laughs> หมาเอื้อยเปิ้นบ่ตัวน่ะ
ตัวนี้หมาเอื้อยเปิ้น อุ้มบ่ไหวค่ะ
หมาหั้นก็ได้เดือนหนึ่งพี่น้องเนาะ สิให้เขาเจ้าเอาไปเบิดเลยล่ะ
แม่โคตรอ้วน
เพราะว่าแม่มันจ่อย กินตั้งแต่นมแม่ แม่มันจ่อยแฮง กะบาปแม่มัน
แม่มันเป็นบาปอยู่
แพนด้าคือจ่อยแท้ลูก เบิ่งแหน่พี่น้อง ข้าวสาวซื่นเนาะ ขออภัยจ้า นี่ มาเมื่อวานนี่ยังบ่ได้ปานนี้ มันอยู่ในอันนี้เด้ ในฮ่มกกข้อ มันอยู่ในฮ่มไม้ ก็คือต้นไม้ดูดเอาน้ำไปเบิด มันเลยเหี่ยว แต่เสียดายมันแท้ มันยังบ่ทันสุกคักซ้ำ เหี่ยวเบิดแล้ว โตกกข้อบ่เถิงมันก็บ่ได้เหี่ยว มันก็อันนั้นอยู่ ใกล้สิได้พอเกี่ยวแล้วล่ะ แต่ว่านาท่งข้างๆ นี่ลาวก็เกี่ยวแล้วเบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปต่อยมะกอกก่อนพี่น้องเนาะ ต่อยมาเผื่อเขาสวรรค์เลย มื้อหน้าว่าสิเอาออกไปให้เพิ่นก็ลืมซ้ำ ไปต่อยมาไว้ก่อน ທົ່ງນາເຮົາກໍກຳລັງເລີ່ມເປັນສີເຫຼືອງແລ້ວຈ້າ. ໂອ້ ມະຂາມກົກນີ້ກໍບໍ່ເປັນຫຼາຍປີແລ້ວ. ເດ້ ນີ້ຢູ່ໃນຮົ່ມຂາມກໍຫ່ຽວຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ເປັນຕາກະບາບເຂົ້າ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນມະກອກກໍບໍ່ໄດ້ສູງປານໃດ. ດຽວສາວຊື່ນຕ່ອຍເອົາກ່ອນເນາະ. ຂາຕັ້ງກ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຖືມາຊ້ຳ. ຈັ່ງໃດໃສ່ແລ້ວຕົກລົງມາ. ນີ້ ໂອ້ ມັນກະສຸກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ບີບມ່ວມແລ້ວນະ. ເອົາມາບົ່ມມື້ໜຶ່ງສອງມື້ກະສຸກ ແຕ່ຕ່ອຍໄດ້ບໍ່ຫຼາຍຊ້ຳ ມັນໄມ້ສັ້ນ. ຈັ່ງໄດ້ໃສ່ອີກ ຈັກຕົກໃນໃສຊ້ຳ. ສຸກແລ້ວຈ້າ. ເອົາໄປຝາກສາວວັນມື້ອື່ນ. ທີ່ຈິງນະມັນດົກໆ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖືໄມ້ຍາວລົງມາ. ຈະມາເຫັນໝາກມັນຫຼືບໍ່ ມັນຄືກັນກັບໃບ. ເບິດແລ້ວບໍ່ ໃນໃສ່ບ່ອນຕ່ອຍລົງມາ. ອັນນີ້ສຸກແລ້ວ. ດຽວຫາຕັ້ງກ້ອງໄວ້ແລ້ວຕ່ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຈັກຕົກໃນໃສຊ້ຳມັນ.
เป็นตาย้านมาตกใส่หัว นี่จ้า จะเห็นหรือบ่กล้องกับพี่น้อง พอแล้วจ้าพี่น้องเนาะ ต่อยได้บ่หลายปานใด มันไม้สั้น มันบ่เถิงมัน บ่ได้แบกไม้ลงไป เอาไม้ในต้นมัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าได้ส่ำใด นี่จ้า เห็นบ่พี่น้อง มันก็มีหมากสุกสี่ห้าหมากเนาะ แล้วก็หมากดิบมันเอาไปบ่มเอา ไปเบิ่งหมากหุ่งสุกก่อน บัดนี้คันอีแม่สิบ่ทันเก็บ เพราะว่าเห็นไว้มื้อก่อนนะว่ามันสุกแล้ว ย้านตั้งแต่อีแม่เก็บไปก่อน มานี่ยังบ่ทันเห็นอีแม่อยู่ ข้าวสาวซื่นก็เหี่ยวไปแล้วเนาะ อยู่กกกระเดา ฮ่มกระเดา อู้ย ยังอยู่จ้า เลี้ยวไปเห็นอยู่ ฮ้อนก็ฮ้อน ใส่เสื้อนวม เพราะว่าตอนขี่รถมานะมันแดดพี่น้อง มันแหมก็เลยใส่เสื้อนวม มาแล้วผัดบ่ได้แก้ออก ลงมาเลย ฮ้อน นี่หมากหุ่งสุกจ้า มันสุก อันที่เห็นดกๆ หว่างหั้นหั้นเด้พี่น้องเนาะ มีแต่หมากใหญ่ๆ หว่างหั้นนะ มันสุกไปหลายหมากแล้ว อีแม่ให้น้องต่อยขึ้นหว่างหั้น เฮ้ย เมื่อยคอ <laughs> เฮ้ย อีแม่ให้น้องต่อยขึ้นหว่างหั้นนะ สี่ห้าหมากพี่น้อง มีแต่หมากใหญ่ๆ ใส่กระสอบขึ้นไป อีแม่ก็บ่ได้ฮู้งานได้ว่าไว้ให้ถ่ายคลิป ต่อยขึ้นไปโลด ยังอยู่สองหมาก ตัวนั้นหมากหนึ่ง ตัวนี้หมากหนึ่ง หมากมันบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มันคือบ่เห็นว่ามันสุกว่ะ เดี๋ยวปิดก่อนจ้า หาตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งไว้อยู่อันพุ่มอันนี้เนาะพี่น้อง ผักตำลิง <laughs> บ่เถิง ต้องได้เอาไม้ต่อย มันเลยมันตก มันสิบ่เละบ่เนาะนี่ นี่ยังเข้าตา อย่าเด้อ อ้าย <laughs> ได้แล้วพี่น้องหน่วยหนึ่ง หมากบักใหญ่เลย เดี๋ยวต่อยอีกหน่วยหนึ่งก็จ้ะ ตัวนี้นะสิเอาเทิง เอาเลย โอ้ ได้แล้วพี่น้อง นี่จ้า เอาออกมาไว้นอกก่อน อึบ ยังบักดกๆ หนึ่งพี่น้อง หมากหุ่งนะ แต่ว่ามันหมากบ่ใหญ่คือหมากทางลุ่มมัน ตัวที่ปิดไปแล้ว ตัวที่น้องปิดไปแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งหมากตัวที่เฮาต่อยลงมา นี่หมากบักใหญ่เลย พอดีเลยซ้ำนี่เนาะ เมือบ่มเอา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยากม่วมแล้วนี่ บีบเบิ่งก็ฮู้ แปลกประหลาดเด้อตัวนี้ อันนี้คือบักกอกของเฮาเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ อีกเทื่อ อันนี้คือสุกแล้วนี่ หมากเหลืองๆ นะนี่สุกแล้ว ไปพร้อมใส่แจ่วได้เลยนี่ เหลืองๆ นะนี่สุกหลายหมากอยู่จ้ะ นี่มื้ออื่นสิเอาไปให้สวรรค์ มีตั้งแต่หมากใหญ่ๆ และอันนี้ก็หมากหุ่งของเฮาเนาะ โอเคจ้าเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวซื่นแหน่เด้อจ้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีเด้อ